ใยในคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
เวลาที่ต้องไปต่อ
ทำมาตั้งนานแล้ว
เดียว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆแล้วดื่มแบรนด์ มาสูดหายใจแล้วไปต่อดื่มแบรนด์
สุนทรีกับทุกรสชาติที่ใจปรารถนา พิถีพิถันเพื่อความอร่อยมีระดับ Allowrie Original Australian Brand แบคทีเรียอาจเจอได้ทุกที่ทุกเวลา หยุดด้วยไฮเตอร์ที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซักเช็ดล้างฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไฮเตอร์
จุดด่างดำเหรอ มาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก peeling พลังไกลโคลิกช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร
ใหม่เจเล่และเนสทีการรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย สดชื่นต้องลอง
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสูตรพิเศษ มีพลังเกลือมิเนอรัล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้น เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการช่วยปกป้องจากเดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ฉีดได้ทั่วถึงมากกว่า หนึ่งร้อย พื้นที่ในบ้าน เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค ว้าว กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม
โอเค
เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
กัดเส้นเวเฟอร์กรอบสอดไส้ครีมเข้มข้นกัดเส้นอร่อยเข้มถึงใจ
Euro.
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะ ก็อยากให้ลองอะ อร่อยเหมือนกันแหละ ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
หัวท้ายใต้กอดสามคูณสามพบกับทีมที่มาเพื่อชัยชนะเท่านั้น
วันนี้ไม่ขึ้นนะ
เขาขึ้นแล้ว
ยังหรอกมีแล้ว
ชื่อเกมว่าโบบะคาเฟ่
พี่จะอยู่กับบีทวีน หัวท้ายตายก่อน
มาทันที นี่อะไรเนี่ย
กับภาพชวนงง
ตัวอะไรวะ เหมือนเต่าปิ้งย่างเลย
จะยิ่งงงไหม สี่สิบสองคืออะไรอ่ะ
และเกมที่ทำให้ปวดหัว
ต้นข้าวมาเป็นคนดูมีปูมาสังเกตการณ์
แฟนฉัน ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนกัน
ไม่ใช่มันคือเพลงโอ้ย
ไอ้ตัวหนังสือมันไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมาไง เดินและเดิน และเดินเดินเดินเพลง เดินและเดิน หมุนก็งงอยู่แล้วให้เดิน
จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ สองทุ่มห้านาที
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆซุปไก่สกัดก็ดีนมก็ดี
ไม่ต้องเลือกได้ทั้งคู่ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตมอลต์พร้อมแคลเซียมสูงสนุกทุกการเรียนรู้ ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมและแคลเซียม
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
อย่าลืมดื่มไมโล ทรี อิน วัน ทุกเช้า